ให้พึงเข้าใจ เราเป็นชาวพุทธ เรามอบกายถวายชีวิต ต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ เราจึงได้เอาตัวเข้ามาบวช หรือจึงได้น้อมกายน้อมใจเข้ามาปฏิบัติธรรม คือมาพยายามปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็เคยพูดอยู่แล้ว ว่าเพียงแค่แสดงความนับถือ เฉยๆนั่นมันไม่ได้ผลเท่าที่ควร เมื่อนับถือแล้วต้องลงมือปฏิบัติ เพราะจุดมุ่งหมายของพระพุทธเจ้านั่นนะ พระองค์มีพระประสงค์ที่จะ แนะนำชักจูงให้พุทธบริษัทนั้น ภาคเพียรพยายาม ละกิเลสออกจาก จิตใจของตนของตน ไม่ใช่อย่างอื่นใด ก็มุ่งหมายของพระพุทธเจ้านะ เมื่อพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นในโลก มนุษย์เราไม่มีอุบายปัญญา ที่จะมาละกิเลสได้ เราต้องตกเป็นทาสของกิเลสบาปธรรมอย่างนั้น แล้วก็ไป แสวงหาที่พึ่งอัน ผิดผิดไป เพราะว่าเมื่อ ไม่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดแล้ว หมู่มนุษย์มันก็นับถือเทวดา ใครระบุชื่อของใคร ว่าเป็นผู้วิเศษออกมาก็สอนให้คนนับถือไปตาม ใครเห็นว่า พระวิษณุ เป็นผู้ประเสริฐอะไรทำนองนี้นะ พระนารายณ์ พระอินทร์พระพรหม ต่างๆพวกนี้ คน สมัยที่พระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้นในโลกแล้ว คนก็รู้เพียงแค่นี้แหละ รู้ว่าท่านเหล่านี้นะเป็นผู้วิเศษ สามารถบันดาลความสุขความเจริญให้แก่ บุคคลผู้ เคารพนับถือบูชาบวงสรวง ให้ได้ตามประสงค์ คนส่วนมากเมื่อไม่รู้แจ้งใน คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว มันก็มองเห็นแต่ความสุขชั่วคราวนั่นแหละ คันว่านับถือพระเจ้าบนสวรรค์หรือนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นมา ดลบันดาลให้ตนทำมาค้าขายร่ำรวย หาเงินหาทองได้คล่องแคล่ว มีเกียรติมียศมีอำนาจวาสนา ความมุ่งหมายของ คน สมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้านั้น มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าไม่รู้จัก ความสุขที่สูงขึ้นไปกว่านี้ไม่รู้เลย รู้แต่ความสุขอันเป็นพื้นๆของมนุษย์เรานี่ แล้วก็ความสุขของเทวดา เพราะว่าพวกฤาษีสมัยนั้นนะ สอนให้คนนับถือเทวดาอินพรหม เขาก็เชื่อตาม แทนที่ว่า เขาจะ ผู้เป็นอาจารย์สอนนั่น ให้นับถือพระอินทร์พระพรหมนั่น แทนที่จะสอนให้เขา รักษาศีลห้ากรรมบท10อะไรหมดนี่ จึงจะได้ไปอยู่กับพรหมหรือกับพญาอินทร์ กลับไปสอนให้เขา สร้างโรงบูชายัญขึ้นฆ่าแพะฆ่าแกะ บูชาพระอินทร์พระพรหมเข้าไป นี่มันเรียกว่ายุคนได้ทำบาปนะ ต้องให้เข้าใจ ไอ้พิธีกรรมต่างๆเหล่านั้นนะ มันถึง ยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมี หมู่มนุษย์ก็ยัง ทำพิธีบวงสรวงกันอยู่ หัวหมูหัวอะไรเป็ดไก่ เมื่อนี้ถึงฤดู เส้นบวงสรวงกันมาแล้วสัตว์เหล่านี้ตายเนตรนอง นี่แหละต้องให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นการที่เราได้ มานับถือพระพุทธศาสนานี่ ก็จึงชื่อว่าเป็นวาสนานาบุญของเรา อย่างสูง ที่เราได้มารู้จักหนทางออกจากทุกข์โดยตรง ไม่ต้องอ้อมค้อม อันความทุกข์ทั้งหลายที่ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายได้เสวยอยู่นี่ มันก็เกิดจากการทำบาปทำกรรม อันชั่วร้ายนั่นเองเนี่ยไม่ใช่อื่นไกลอะไร เพราะมันเข้าใจผิดคิดว่าทำอย่างนั้นมันไม่เป็นบาปเป็นกรรม มันก็ทำลงไปอย่างนี้นะ เช่นอย่างฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพวกนี้ คนบางพวกไม่ได้สะทกสะท้านเลยหรอก นึกว่าเป็น อาหาร หล่อเลี้ยงร่างกาย แล้วก็ฆ่ากันไป ต้มแกงกินกันไปอยู่งั้นแหละ ไม่ได้นึกว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมอะไร อย่างนี้แหละจึงว่าความไม่รู้แจ้งในคำสอน ของพระพุทธเจ้าแล้วมันเอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้เลยคนนะ ทำ ตนทำบาปอยู่ก็ไม่รู้ว่าตนทำบาปอย่างนี้นะ นี่แหละความหลงของคนเราอ่ะ เห็นบาปว่าเป็นบุญไป บางรายก็ว่า โอ้ไปฆ่าเป็ดฆ่าไก่แล้วทำอาหารอร่อยไป ถวายพระได้บุญหลาย นิยมกันไปอย่างนั้นก็มีนี่ มัน ลองคิดดู ความหลงของมนุษย์เราอะ แท้ที่จริงแล้ว มนุษย์ได้ทั้งบุญทั้งบาปนั่นแหละ บุญก็ได้อยู่หรอกแต่บาปก็ได้แบบนี้นั่น เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์เสียแล้วการทำบุญทำทานอย่างนั้น ก็ไม่ควรที่จะไปดำริอย่างนั้น เพราะว่าพระในท่านก็ไม่ได้เรียกร้องเอา อาหารอะไรต่ออะไรกับใครมาฉันเลย ท่านก็ถือสันตุถีตามมีตามได้ มีอย่างไร ท่านก็พิจารณา ถ้าเห็นว่าพอฉันได้ก็ฉันไป <coughs> ไม่ได้ไปเรียกร้องเอาอาหาร อันประณีตบรรจงอะไรกับใครมาฉันเลย นี่พุทธบริษัททายกทายิกาควรจะเข้าใจ ว่ามุ่งหมายของ พระสงฆ์ในพุทธศาสนานี้ ให้ถูกต้อง แล้วก็จะไม่ได้ คิดอย่างนั้นต่อไป เพราะการทำบุญทำทานนี่ มันจะมีอานิสงส์มากนะมันก็ต้องประกอบไปด้วยองค์สาม หนึ่งผู้ให้ทานนะก็ต้องเป็นผู้มีศีล อย่างต่ำก็ศีลห้าให้บริสุทธิ์ เป็นอย่างนั้น สองทายทานนั้น ต้องหาเอาโดยทางชอบธรรมชอบศีล อย่าไปหาเอา ในทางผิดศีลผิดธรรม มาให้ทาน สามผู้รับทาน ก็เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งศีลซึ่งธรรม อันดีงาม เป็นผู้ไม่ทำความชั่ว เป็นผู้มีใจสงบระงับ จากกิเลสบาปธรรม ถ้าประกอบไปด้วยองค์สามอย่างนี้ การให้ทานของบุคคลผู้นั้นก็ย่อมมีผลมาก มันเป็นอย่างนั้นมันมี เครื่องประกอบเหมือนกันนะมีองค์ประกอบเหมือนกัน ทำบุญกุศลที่จะมีผลมากเนี่ย ไม่ใช่ว่า ทำไปยังไงมันก็ได้ผลมากเท่ากันนั่นแหละ อันนั้นเป็นความเข้าใจผิดของคน อุปมามันยังคนปลูกพืชลงในดิน ถ้าปลูกลงไปแล้ว ไม่ถอนหญ้ามันไม่ใส่ปุ๋ยไม่รดน้ำมันอย่างนี้นะ ปล่อยให้มันขึ้นตามยถากรรมอย่างนี้ลองวาดภาพดู มันจะได้ผลสักแค่ไหน นั่นแหละ ธรรมดาการปลูกฝังที่มันจะมีผลได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็เพราะต้องทำให้ครบ ระเบียบของมัน อย่างที่ว่านั่นเนี่ย ไอ้การทำบุญกุศลก็เหมือนกันนะ มันจะมีผลมากมันก็ ต้องประกอบไปด้วยองค์คุณ สองอย่างสามอย่างหรือสี่อย่างขึ้นไปโน่น อย่างนี้แหละ แต่ ข้อสำคัญก็ อย่างที่สี่นั่นก็ได้แก่ ผู้เป็นเจ้าของทาน เมื่อตนให้ทานเวลาจะให้ทาน ก็มีความชื่นชมยินดี ในทานการกุศลของตน เมื่อได้น้อมเข้าไปถวายแก่ผู้รับ ก็มีความยินดี หลังจากถวายทานมาแล้ว ก็ยิ่งมีความยินดีมาเมื่อนึกถึงความดีที่ตนทำมา ก็ได้ปีติปราโมทย์ในใจอย่างแรงกล้า นี่มันต้องประกอบไปด้วยองค์คุณเหล่านี้ การทำบุญทำทานนะมันก็จึงมีผลมาก มันมีผลมากเพราะ มีอุบายคิดนึกพิจารณาให้เกิดปีติ ความอิ่มใจ ในความดีที่ตนทำนั้น นี่ มันต้องเป็นอย่างนี้การทำบุญที่จะได้บุญมากนะ ต้องประกอบด้วยองค์คุณดังกล่าวมานั้น เพราะฉะนั้นแหละ ก็ต้องเรียนไว้ ต้องจำเอาไว้ ไอ้เรื่องการทำความดีนี่นะ ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ ก็ทุกคนก็ต้องการบุญนะ บวชมาก็บวชมาสั่งสมบุญ อย่างนี้นะ แต่ว่าการสั่งสมบุญของนักบวช มันก็ไปอีกแบบนึง เหมือนกับชาวบ้านบ้างไม่เหมือนบ้าง อย่างนี้แหละ เช่นการให้ทานนี่เหมือนกันแหละกับชาวบ้าน ถ้ามีวัตถุสิ่งของ อะไรมาอติเรกลาภอะไรมา ควรจะแบ่ง ให้แก่ใครต่อใครก็แบ่งไป ด้วยจิตเมตตา อันนี้ก็เรียกว่าให้ทานเหมือนกัน ถ้ามีให้เราก็ให้ไป ถ้าไม่มีก็ไม่ให้ แต่เราก็ให้อภัยทานแบบนี้นะ ถ้าไม่มีวัตถุทานก็ให้อภัยทาน ใครมาล่วงเกินตน มาแสดงกิริยาหยาบโลนต่อ แทนที่จะโกรธเราไม่โกรธเราให้อภัยเขาไป ยกโทษให้ เราไม่โกรธตอบ นี่เรียกว่าอภัยทาน หรือควรที่จะเอาโทษ ฟ้องร้อง ขึ้นลงขึ้นศาลให้เขาไปเสียเงินเสียทองหรือติดคุกติดตาราง อย่างนี้เราก็ไม่เอาเรื่อง อโหสิกรรมให้ไป ขอให้เลิกแล้วแก่กันไป นี่อภัยทานนี่มันสูงกว่า วัตถุทาน ต้องให้เข้าใจเรื่องทานให้มันลึกซึ้ง เพราะคนไม่มีอภัยทานนี่แหละ มันถึงชอบทะเลาะวิวาทกันบ่อยๆ เพราะว่าเมื่อฝ่ายหนึ่งมันล่วงเกินอีกฝ่ายหนึ่งเขาแล้วฝ่ายที่ถูกล่วงเกินไม่ยอมให้อภัย มันก็ได้ทะเลาะกัน ถ้าฝ่ายที่ถูกผู้อื่นล่วงเกินแล้ว ยกโทษให้อภัย ไม่ตอบโต้ต่อไป เรื่องทะเลาะวิวาทมันก็ไม่มีเลย อย่างนี้แหละเหตุนั้น อภัยทานนี่จึงชื่อว่า เป็นทานชั้นสูง มันก็ ต่อไปจนถึงศีลนั่นแหละ เมื่อมีอภัยทานแล้วก็มีศีลแหละ เช่นอย่างว่าไปเห็นสัตว์ที่ควรจะฆ่าก็ไม่ฆ่ามัน สัตว์ที่มีพิษอย่างว่าตะเข็บตะขาบมันแรงป่องบ่ งูบ่อะไรพวกนี้ มันจี้มันกัดเข้าไปแล้ว ก็ไม่ทำลายมันให้อภัยมันไป สำหรับผู้มีศีลมั่นคงก็ต้องเป็นอย่างนั้น ผู้ศีลไม่มั่นคงก็บอกเอ้ยสัตว์นี่มันมีพิษอย่าเอามันไว้เลย ก็ไปอย่างนั้นนี่ อย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น เรื่องอภัยทานเนี่ยจึงชื่อว่า มันทำให้คนเรามีศีล อย่างยิ่งทีเดียว เป็นปรมัตถศีลไปได้เลย เป็นปรมัตถศีลแม้ตนจะตายก็ช่าง แต่อย่าไปทำลายสัตว์ที่มันเป็นศัตรูต่อตน นั่นเป็นปรมัตถศีลศีลอย่างยิ่งเลยทีเดียว เมื่อเป็นผู้มีศีลอย่างนั้นมันก็มีใจอันสูงส่ง มันก็เปี่ยมไปด้วยเมตตากรุณา มีคุณธรรมบังเกิดขึ้นในใจ ท่านเรียกว่าศีลานุสติ ระลึกถึงศีลเป็นอารมณ์ เมื่อระลึกถึงศีลเป็นอารมณ์อย่างนี้ เพ่งเข้ามาภายในนี่ เพราะว่าตัวศีลแท้ๆมันก็คือตัวจิตนี่แหละ ตัวจิตที่ตั้งเจตนาวิรัตละเว้นจากกรรมอันชั่วต่างๆนี่ นี่ตัวศีลมันอยู่ตัวจิตเจตนาวิรัตละเว้น เพราะฉะนั้นตัวศีลไม่ใช่อย่างอื่นใด ตัวจิตนั่นเองเนี่ย เมื่อเข้าใจว่า ตัวศีลแท้ๆแล้วก็คือดวงจิตนี้ อย่างนี้เราจะ กรวดดูศีลของตนก็กรวดดูจิตนั้น เมื่อเห็นจิตมันตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม ตั้งมั่นอยู่ในเมตตากรุณาไม่คิดเบียดเบียนใครต่อใครแล้ว ก็ถือว่าเป็นผู้มีศีลนะ นั่นเนี่ย ผู้เห็นว่าตนมีศีลอย่างนั้นก็จะได้ปีติปราโมทย์ในใจ จะได้ความอิ่มใจ ว่าตนนั้นไม่ได้ทำชั่วใส่ตัวเอง แล้วก็ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อน อย่างนี้แหละ เมื่อมีปีติปราโมทย์อย่างนั้นแล้ว มาสำรวมปีติอันนั้นลงไป เพ่งปีติอันนั้นลงไป เมื่อปีติระงับลงไป ใจก็รวมลงเป็นหนึ่งได้แบบนี้ ถ้าหากว่าไม่ระงับปีติเนี่ย ไม่ได้แล้ว จิตมันจะฟุ้งซ่านไป พอปีติถ้ามันแรงเข้าไปแล้ว มันทำให้จิตฟุ้งซ่านได้เหมือนกันนะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อทำปีติให้เกิดแล้วก็รู้เท่าปีติอีกทีหนึ่ง ไม่เพลิดเพลินไปตามมัน เมื่อไม่เพลิดเพลินไปตามมันทำความรู้เท่า ว่าปีติก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เตือนตนให้รู้เท่าปีติอย่างนี้แล้วไม่ใส่ใจ พยายามน้อมใจลงสู่ความสงบ นั่นเมื่อปีติมันระงับไปจิตใจก็รวมลงเป็นหนึ่งได้แบบนี้ นั่นเรียกว่าเรารวมเอาบุญเอาคุณต่างๆไว้ในใจหมดเลย ใจถึงค่อยสงบเป็นหนึ่งลงได้ ถ้าบุญและคุณนี่ไม่ บังเกิดขึ้นในดวงจิตนี้แล้วจิตสงบลงไม่ได้ เพราะว่ากิเลสมันจะต้องมาหุ้มห่อใจ ถ้าหากว่าใจนี่ปราศจากบุญคุณนั้นความดีต่างๆแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นให้พึ่งพาเข้าใจเรื่องภาวนา เรื่องภาวนานี่ ถ้าแปลเป็น ภาษาไทยจริงๆแล้ว หมายความว่าพยายามทำคุณงามความดี ให้เกิดให้มีให้เจริญ ขึ้นในตนยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่คำว่าภาวนานะมีความหมายอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่ บุคคลจะทำบุญกุศลทำความดีอันใดได้ก็ต้องมาใช้ความคิดซะก่อน ว่าเราจะทำยังไงมันจึงเป็นบุญเป็นกุศล <coughs> เมื่อดำริตรีตองไปก็มองเห็นช่องทาง ที่จะให้เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นในใจ เมื่อมองเห็นช่องทางแล้วก็ลงมือทำไป เมื่อทำไปตามนั้นแล้ว มันก็ มองเห็นผลดีได้เลยแบบนี้ อย่างเช่นว่ามานั่นแหละ ไปเห็นสัตว์ที่ควรจะฆ่าก็ไม่ฆ่าให้อภัยมันไป ไปเห็นสิ่งของที่เขา หลงลืมไว้ ควรจะอำเอาของเขาไปก็ไม่เอา โฆษณาส่งเจ้าของคืนไป ไป เห็นเมียเห็นผัวของใคร ที่สมควรที่จะประพฤติ มิจฉาจารกรรมได้ก็ไม่ประพฤติ เพราะมันเป็นเรื่องเลวทราม สำหรับบัณฑิตทั้งหลายท่านเห็นว่าเป็นเรื่องเลวแบบนั้นนะ แล้วก็เป็นผู้มีสติสำรวม วาจา เสมอเสมอไป พยายามรักษาเจตนาในใจนั้นให้ มันสม่ำเสมอไปเรียกว่าเจตนาดีเรื่อยไป เจตนาไม่คิดเบียดเบียนใครไม่คิดหลอกลวงใคร ไม่คิดฉ้อโกงใครอย่างนี้นะ เมื่อเจตนาดีมีอย่างนี้แล้ว การกล่าววาจาอะไรออกมามันก็ไม่เป็นเรื่องหลอกลวง ไม่เป็นเรื่องฉ้อโกง การกล่าววาจาอะไรออกไปก็ไม่ทำให้คนเห็นผิด เข้าใจผิดไปจากความเป็นจริง นี่มันต้อง รักษา วาจาคำพูดนี่เสมอเสมอไป อย่าให้ผิดให้พลาดไป นั่นนะ น้ำดองของเมาต่างๆ สุรา เมลัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีน ต่างๆหมดนี่ มันก็เป็นของเสพติดให้โทษ เมื่อบุคคลพิจารณาเห็นโทษของมัน ด้วยปัญญาแล้วมันก็เว้นเลยอ่ะไม่อยากไม่ปรารถนามันเลย ถ้าไม่ได้พิจารณาเห็นโทษของมันก่อนแล้ว เช่นนี้มันก็เว้นไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ อันนี้แหละก็เรียกว่าภาวนา ภาวนา เพื่อบำเพ็ญกุศลให้เกิดขึ้นในใจ แล้วก็เพื่อละอกุศลออกจากจิตใจ เมื่อกุศลบังเกิดขึ้นในใจแล้ว เพ่งใจเข้าสู่ความสงบใจก็สงบลงได้ เพราะว่า เมื่อบุญเกิดขึ้นในใจแล้วตรงนี้ใจมันอิ่ม เหมือนอย่างเราได้รับประทานอาหารอิ่มแล้วนี่แหละ มันก็ไม่หิวไม่อยากในขณะนั้นนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ เมื่อเราชำระสาสางอารมณ์ในจิตนี่ หมดไปแล้ว จิตปล่อยวางอารมณ์ต่างๆได้แล้วอย่างนี้นะจิตก็ว่าง จิตว่างจากอารมณ์อย่างนั้นแล้วมันก็อิ่ม อิ่มอยู่ในความสงบ เพราะว่าความสงบนี้มันเป็นสุข เมื่อใจสงบลงไปแล้วก็รู้ตัวได้ว่าตนเป็นสุขสบายดี ไม่กังวลหน้าไม่กังวลหลังอะไรเลย เนี่ย เหตุนั้นมันถึงอิ่มเพราะว่ามันมีความสุข ถ้าหากว่าใจไม่สงบนี่ มันมีตัณหา ชักจูงให้อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ไป มันก็วุ่นวายไปละจิตนี่นะไม่มีความสุขหรอก มันหิวอ่ะเมื่อมันหิวแล้วมันจะเป็นสุขได้ยังไงอ่ะ นั่นแหละ เพราะนั้นเราจึงควรทำใจให้สงบลงไป เพื่อตัณหามันจะไม่ได้ครอบงำจิต มันจะไม่ปั่นจิตให้คิดให้เดือดร้อนไปต่างๆนานา ทุกคนก็เพิ่งเข้าใจ ต้องภาคเพียรพยายาม อย่าสักแต่ว่าทำเล่นๆไป ทำพอขอไปที ไอ้อย่างนี้นี่มันไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ นั่งสมาธิภาวนานี่ก็นั่งจริงๆเพ่งลงไป ถ้าหากว่า จิตนี่ยังไม่สงบลงไปแล้วก็ไม่หยุดเพ่ง ไม่หยุด เพ่งมันอยู่นั่นแหละ หายใจเข้าก็ กำหนดละอารมณ์ต่างๆหายใจออกก็กำหนดละความคิดความนึกทั้งหมด ไม่คิดอะไรไม่ปรุงอะไร มุ่งหน้าแต่ให้ใจสงบลงเป็นหนึ่งเท่านั้น นี่เรียกว่าเราทำความเพียรนะ เพียรเพื่อให้ใจมันสงบลงเบื้องต้นนี่นะ เมื่อใจสงบลงได้ที่แล้วอย่างนี้ ก็เพียรเจริญปัญญาให้เกิดขึ้น อย่าไปติดอยู่แต่ความสงบนั้นอย่างเดียว ถ้าไปติดอยู่แต่ความสงบเท่านั้น ปัญญาก็ไม่เกิดอันนี้ ก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมของจริงได้ นี่นะ ดังนั้น เราต้องหัดคิดหัดพิจารณา เมื่อจิตสงบตั้งมั่นลงไปแล้ว พิจารณาอะไรมันก็เห็นแจ้งอันนั้นถ้าจิตสงบแล้วนะ จิตตั้งมั่นด้วยดีแล้วมันเป็นงั้น นึกถึงของไม่เที่ยงอันมีอยู่ในร่างกายอันนี้ มันก็เห็นชัดว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงจริง มันแปรปรวนไปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไป นึกถึงทุกขัง ความทุกข์ของชีวิตของขันธ์ห้าอันนี้ มันก็เห็นแจ้งชัด ตามเป็นจริงนั่นนะ เห็นว่าขันธ์ห้านี่มันทนได้ยากทนลำบากจริงๆต้องประคบประงมต้องหาปัจจัยสี่มาเลี้ยงมันอยู่งั้นนะ หาข้าวอาหารผ้านุ่งผ้าห่ม ที่อยู่ที่อาศัยอยู่ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆหมดนี้นะ ต้องเอามาบำรุงมันอยู่อย่างนั้นนะ มันจึงพอประทังอยู่ได้ ถ้าขาดปัจจัยเหล่านี้แล้ว ร่างกายนี่ก็ตั้งอยู่ไม่ได้เลย แต่ถึงแม้ว่าเราจะบำรุงมันขนาดไหนก็ตาม มันก็ตั้งอยู่ไปได้ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นแหละ เมื่อมันหมดเหตุปัจจัยอันที่ตามมา ตกแต่งให้เกิดเป็นรูปเป็นนามนี่ขึ้นมานั่นน่ะได้แก่บุญและบาปนั่นแหละ เมื่อมันหมดบุญและบาปนั้นลงไปแล้วมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เลยรูปนามนี่ มันก็ต้องแตกดับทำลายลงไป ดังนั้น ปัญญาก็สอนใจเสมอว่าจึงไม่ควรถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขา เป็นตัวเป็นตน ถ้าไปถือมั่นไว้นั้นก็เป็นทุกข์อันนี้ เป็นทุกข์เดือดร้อนในเวลาที่ร่างกายนามรูปอันนี้มันวิบัติแปรปรวนไป ก็เป็นทุกข์เดือดร้อนแล้ว ถ้าเราสอนใจให้ปลงให้วางไว้ตามสภาพ มันจะเป็นไปไงก็เรื่องของมันเราบังคับมันไม่ได้ เมื่อบังคับไม่ได้ก็วางไว้ตามสภาพของมัน ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องดีใจ อะไรเลยแหละจิตนี่ต้องให้เป็นกลางต่อขันธ์ห้าอยู่งั้น สอนใจให้ปลงให้วางมันเลื่อยไปอยู่งั้นนะ รักษาใจอย่าให้มันยินดียินร้ายกับนามกับรูปอันนี้ได้ อันนี้แหละเป็นทางมัชฌิมาปฏิปทา เป็นทางพ้นจากทุกข์ภายในวัฏสงสาร ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้